โอเคครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้กันนะครับว่ามันมีไม้สำหรับฝึกซ้อมแบดด้วย ไม้พวกเนี้ยมันจะน้ำหนักมากกว่าปกติใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่คนเขาจะไม่ค่อยซื้อกัน ส่วนใหญ่ที่เขาฝึกซ้อมกันอ่ะ มันจะเป็นไม้สควอตซึ่งน้ำหนักมันมากกว่าปกติแหละ มันใช้ในการตีได้ง่ายกว่า แต่คราวนี้ไม้ตัวเนี้ยมันถูกทำมาเพื่อสำหรับการฝึกซ้อมแบดโดยเฉพาะเลย น้ำหนักคล้ายๆกับไม้สควอตใช้ในการฝึกข้อมือเหมือนกัน แต่ feel ในการตีดีกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารีวิวไม้ตัวนี้กันครับ โอเคครับสำหรับไม้นี้นะครับเอาไว้แค่น็อกเฉยๆไม่ได้เอาไว้ตีเกมจริงๆนะเพราะไม้เนี้ยมันมีน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมมันชื่อว่าไม้ my coach หนึ่งสี่ศูนย์นะครับก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นแหละ ไม้นี้ ก็อย่างที่บอกว่าเอาไว้น็อกเฉยๆเพราะไม้เนี้ยมันน้ำหนักน้ำหนักมากกว่าไม้ปกติสองเท่าถ้าสมมติว่าเราตีปุ๊บมันไม่ไหวแน่นอนเพราะฉะนั้นมันถึงมันถึงเอาไว้แค่น็อกเอาไว้แค่ซ้อมเฉยๆซ้อมเฉพาะบางลูกเช่นลูกดาดลูกเซฟอะไรพวกนี้เฉยส่วนราคาเท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่เกินพันห้าแข็งแรงไหมคงไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะไม้มันขนาดเนี้ย แทบจะยกเป็นดัมเบลได้เลยเอาจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกนะครับไม้เนี้ย ขึ้นเอ็นได้ สามสิบปอนด์ นะครับแต่ในความเป็นจริงไม่จำเป็นต้องขึ้นถึงขนาดนั้นก็ได้ แค่แค่ตัวไม้เองมันก็มีแรงส่งดีแล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องขึ้นถึงขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องควบคุมทิศทางลูกอะไรขนาดนั้นแค่เราฝึกข้อมือเราเฉยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคำเตือนนะก็คือเวลาตีเสร็จใช่ไหม ถ้าตีไม้เนี้ย ต้องทิ้งแขนไปเลยต้องทิ้งแรงไปเลย ใช่อย่าไปเกร็งต้านมันนะถ้าเกร็งต้านปุ๊บอย่างที่บอกว่าน้ำหนักมันมากกว่าไม้ปกติสองเท่ามันจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นตีเสร็จลูกดาดตีเสร็จทิ้งแขนตีเสร็จทิ้งแขนลูกเซฟเหมือนกันตีเสร็จ ทิ้งแขนลงตีเสร็จทิ้งแขนลงเลยห้ามเกร็งนะห้ามไปเกร็งมันนะไม้นี้ถ้าเกร็งปุ๊บอย่างที่บอกว่าบาดเจ็บง่ายมากถึงมากที่สุด โอเคไม่มีอะไรแล้วไปงั้นเจอกันครับ เฮ้อ